ช่วงนี้หน้ามังคุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปอกง่ายๆเลยค่ะ เราตัดตรงก้นนะคะ ตรงตูดนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสี่ กากบาทอะค่ะ จะดึงออกง่ายๆเลย เนี่ยค่ะ ดึงทีละทีละอันออกมา เป็นวิธีที่ง่ายมากเลย เวลาผู้ใหญ่บางทีเขาจะกินลำบากใช่ไหมคะ แบ่งครึ่งอะถามว่าแบ่งครึ่งก็โอเคไหม แต่ว่ามันจะกินลำบากนิดนึง แต่อย่างเงี้ยคือกินแบบ กินง่ายเลยค่ะ เข้าปากง่ายๆเลย เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ตัดตรงนี้ค่ะ ตรง ตูดตรงก้น แล้วก็แบ่งเป็นสี่ส่วน แบ่งครึ่งครึ่งสองอัน แล้วก็ดึงออกมาแค่นี้ค่ะ เนี่ยเวลากินก็ง่ายง่าย ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยหั่น เป็นแบ่งครึ่งเป็นสี่ส่วน แล้วก็ดึงออกมาเป็น เป็นแว่นๆง่ายเลยนะคะ ไปทำดูจะได้กินอะไรแบบง่ายๆอร่อยด้วย ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่าน กินมังคุดอย่างมีความสุข อร่อยด้วยกินทุเรียนแล้วก็มากินมังคุดนะคะ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ